รูปภาพมีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าคุณอยากได้รูปภาพสวยๆแบบนี้ ตัวหนังสือเจาะแบบนี้ ไม่ใช่ตัวหนังสือทึบแบบทั่วไปนะครับ ไปดูกันว่าทำยังไง แค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะครับ ก็สามารถทำได้
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็คลิกไปที่ Create a Design นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ Custom Size นะครับ ก็ไซส์ที่ควรจะใช้นะครับสำหรับตัวนี้ก็ผมตั้งไว้เป็น หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ จริงๆเราจะทำไซส์อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เสร็จเราก็คลิกเลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกเอารูปนะครับที่เราต้องการจะเอามาดีไซน์ในตรงนี้นะครับ อัปโหลดนะครับ ก็เลือกเลย ผมก็เอารูปน้องของคนที่มาอบรมเพาะเห็ดเชิงลึกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวัยรุ่นสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มาอบรมเพาะเห็ดนะครับ ตรงนี้เราให้เลือกคลิกเป็นขวานะครับ แล้วก็ไล่ลงมาที่คำว่า set image as a background คือเราตั้ง background ตั้งรูปนี้ครับเป็น background เลยโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ text นะครับ เพื่อเราจะพิมพ์ตัวหนังสือนะครับ ก็ผมพิมพ์คำว่า IFARM แล้วกันนะครับปึ๊บขยายออกมานะครับ ให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับ เอาฟอนต์หนาๆหน่อย โอเคนะครับ ตัวหนังสือนะครับ จะเลือกเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แต่ของผมอาจจะเลือกให้มันไม่ต้องดำมากนะครับ ไม่ต้องดำมากแก้ไม่ต้องดำมากนะครับ เสร็จแล้วก็เซตให้มันอยู่ที่ center นะครับ โอเค เลื่อนลงมา center ไหมฮะโอเค center แล้วนะครับ พอเสร็จถึงตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปที่ตัวหนังสือที่เราเพิ่งสร้างนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Effect นะครับ เลือกตรงนี้นะครับอ่ะก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบแบบที่เป็นกรอบนะครับ ตรงหนังสือที่เป็นกรอบ อันนี้จุดสำคัญนะครับ ตรงนี้เขาตั้งความหนาของขอบไว้ครับที่ ห้าสิบ นะครับให้ทำกรอบให้เล็กนิดนึงนะครับ พยายามให้มันบางหน่อยนะครับ มันมันไปสุดท้ายมันจะได้สวยๆนะครับ โอเค เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดแผ่นนี้สไลด์นี้ลงมาเลยนะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ เป็น พี เอ็น จี นะครับ ดาวน์โหลด อ่าพอดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ที่หน้าจอจะเห็นตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลด ตรงนี้ครับเราสามารถดึงมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปอัปโหลดให้เสียเวลาอีกดึงมาเลยครับ ดึงมาเห็นไหมครับ อ่ามันก็จะง่าย ก็จะเข้ามาอยู่ช่องนี้แหละนะครับ ซ้ายมือนะครับ ดึงมาเลยนะครับ ไม่ต้องอัปโหลดให้เสียเวลา พอรูปได้แล้วนะครับ เราก็ไปเปิดสไลด์แผ่นที่สองขึ้นมานะครับ แล้วก็เอารูปที่เราเพิ่งใส่ไปตรงนี้นะครับ ใส่ออกมา แล้วก็ไปปรับให้มันเท่ากัน ครับพอดีให้พอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกที่รูปนะครับ แล้วเลือกคำว่า edit photo นะครับ ไปที่ background remover คือเราจะเอา background ของรูปนี้ออกนะครับ โอเค เมื่อเอา background ออกแล้วครับ เราก็ดาวน์โหลดสไลด์ที่สองลงมานะครับ แต่เวลาดาวน์โหลดสไลด์ที่สองเนี่ยครับ สำคัญเลยนะครับ ให้ติ๊กตรงนี้ครับ transparent background คือเราต้องการรูปที่ไม่มี background นะครับ แล้วก็เป็นดาวน์โหลดลงมา เอารูปเดียวนะครับ เฉพาะรูปที่สอง คลิกดาวน์โหลด โอเค พอเสร็จแล้วทำอะไร ก็ดึงรูปนี้มาเหมือนเดิมนะครับ ดึงรูปนี้มาเหมือนเดิม ปึ๊บ มาไหมครับ โอเค มาแล้ว นะครับ พอ รูปเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่ สไลด์แรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนกลับไปเป็นตัวทึบนะครับ เราก็เลือกตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาให้เอารูปที่เรา die cut background ออกครับ มาทาบเลยนะครับ ให้มันพอดีกัน นะครับ ก่อนที่จะทาบนะครับ ให้คลิกขวา นะครับ แล้วเลือก layer เอาตรงนี้รูปที่สองนะครับ ที่เราเพิ่งใส่เข้าไปครับ ให้มันมาอยู่เหนือรูปแรกนะครับ ก็เรียกว่า bring to front นะครับ อ่ะทาบให้มันพอดีกัน ปึ๊บ ครับ อ่า เท่านี้ครับ เราก็จะได้แล้วครับว่ารูปที่มีตัวหนังสือครับ ที่มันมีทั้งตัวทึบแล้วก็ตัวที่มันเจาะใส รูปมันก็จะสวยขึ้นเห็นไหมครับ น่าสนใจมากขึ้น นะครับ ไอ้ตรงนี้แนวคิดแบบนี้วิธีการแบบนี้ครับ ทุกคนสามารถไปปรับใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่รูปคนก็ได้ อาจจะเป็นรูปสินค้าก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้หมดนะครับ แล้วก็จะใส่โลโก้โลโก้เข้าไปหน่อยก็ได้นะครับ อ่าอย่างนี้ผมใส่โลโก้ของ IFARM เข้าไป นะครับ ครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ผมว่าทุกคนสามารถทำได้ จะใส่ชื่อเว็บไปด้วยก็ได้นะครับ ใส่ชื่อเว็บใส่ตรงไหนที่ เอาไปเป็น web search หาหาคำว่า web search ครับ พิมพ์ website search นะครับ ตรงนี้ครับ อ่า เราอาจจะใส่ซ้ายมือก็ได้ ไม่เอาดีกว่า สลับนิดนึงเอาโลโก้ไปอยู่ซ้าย เพราะว่าเวลาคนมองนะครับ ก็จะมองจากด้านซ้ายมือมาก่อน นะครับ โอเคครับอ่าอันนี้เราก็ไปพิมพ์เลยครับ ชื่อเว็บชื่ออะไร w w w ไอ้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีสักนิดนึงก็ได้นะครับ ให้มันดู เด่นขึ้นมา แต่ว่าเด่นแต่ไม่โดดนะครับ ไม่ไม่ตีกันเอง อาจจะเป็นสีขาวก็ได้นะครับ สีขาวก็ได้ เอาสีขาวหายไปเลย เอาเป็นสีสีดำเหมือนเดิม <laughs> นะครับ แต่อาจจะเฟดลงนิดนึง นะครับเฟดลงนิดนึงก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ transparent นะครับ ให้มันเฟดลงไปนิดนึง นะครับ เฟดลงไปนิดนึง ใช่แล้ว นะครับ โอเคครับ เท่านี้ครับ เราก็จะได้รูปที่ผมบอกนะครับ ว่ารูปที่มันสวยขึ้น แล้วก็คูลขึ้นนะครับ ใช้งานเขาเรียกว่าได้ดีขึ้นนะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอย รวบรวมเทคนิคการแต่งภาพ การสร้างภาพ หรือว่าการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ในการสร้างคอนเทนต์ ในการสร้างรูปภาพหรือวิดีโออะไรต่างๆ ขึ้นมาในช่องของ IFARM Channel ตรงนี้นะครับ คนที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็เอาไปทำตามได้นะครับสำหรับคนที่ทำเกษตรนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำแล้วก็อยากจะขายได้ ดังนั้นก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ในการทำการตลาดเราต้องทำให้เป็นนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ของ IFARM เลยนะครับ เราผลิตได้เราเพาะได้เราปลูกได้นะครับ เราต้องขายเองให้ได้นะครับงั้นเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ จะเป็นตัวช่วยสำหรับทุกท่านนะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ของ IFARM นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ IFARM ด้วยนะครับ